มาเตรียมต้นเงินไปเอาบุญกฐินครับ โรงงานหมูยอเยาวภาของเฮากับสิเฮ็ดบุญกฐินเนาะไปที่วัดภูยอดรวยที่เขาไปถ่าย MV
ต้นผู้ดังตามสายลงต้นผู้ดังตาม
ของพญานาคกัน งูองค์ดำน่ะนะอยู่จิตเป็นรองนะครับผมเยอะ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 
เยินเยอะเยินเยอะก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยิน
เนี่ย <laughs> วัดภูยอดรวยนะครับพี่ฝ่ายเพื่อเสียบุญกฐินไปเนาะในนามโรงงานหมูยอเยาวภานี่นะครับ ผมกับสีรวมเพื่อนกันแต่ว่าเสียดายบ่ได้ไปงานน้ำเพลินนะครับเพราะว่าติดงานแต่งของญาตินะครับส่วนนี้ก็เป็นงานอาบุญเอลก็สิได้เฮ็ดต้นเงินและฝากกันไป
Okay.
มาเด้อมาเอาบุญนำกันนะครับอนุโมทนานำกันนะครับผู้ใดว่าได้มากก็อนุโมทนาในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสาธุนะครับผู้ใดอนุโมทนานำกันกะให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยเนาะ
Okay.
สุขูสุคนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับลูกค้าสุขูสุคนและก็ทีมงานบ่าวนนท์หมูยอเยาวภาห้างหุ้นส่วนจำกัดมั่งมียอยวนนะครับเฮ็ดต้นเงินนำกัน มาครับเสียบตุ่มเงินนะครับพี่น้องกองปลายมาเด้อมาเด้อ งามบ่งามก็อย่าว่ากันเนาะ
Okay.
<laughs> เนี่ย สิบ่ อันนี้เป็นเงินจากการขายหมูยอนะครับผมมาร่วมทำบุญนะครับพี่น้องสุขุมชนมาเด้อเดี๋ยวเอาบุญนำกันนะครับ แล้วเรียบร้อยต้นเงินจาก ทีมงานบ่าวนนท์หมูยอเยาวภาของเฮานะครับผมเป็นตัวแทนของทีมงานนะครับนี่ในกระตาวันนี้คนเงินคนทองเขาวัดก็ให้ไรกมาที่มาหาสุขุสุคนนะครับผมมาร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับ
สาธุ
ต้นกฐินไปทอดที่วัดป่าภูยอดรวย